อันนี้อีกตัวหนึ่งที่พวกเราต้องรู้จักนะครับ มีความสำคัญเหมือนกันก็คือ transposable elements นะครับ มันต่างจากยีนนะครับ ยีนเนี่ย concept ของมันก็คือมันมีตำแหน่งที่แน่นอนนะครับในโครโมโซม นะครับ หรือเราเรียกว่า locus ก็คือ สอดคล้องกับตำแหน่งของมันนะครับ แต่ transposable elements เนี่ยก็คือ DNA ท่อนหนึ่งที่มันสามารถย้ายนะครับ ย้ายตำแหน่งในจีโนมได้นะครับ มันก็เป็นยีนด้วยแหละส่วนหนึ่งนะ เพราะว่ามันจะมียีนที่โค้ดนะครับเอนไซม์ที่ชื่อว่า transposase นะครับ อันนี้โครงสร้างของมันก็คือมี transposase ยีนอยู่ แล้วก็ สองข้างเนี่ยจะมีเบสที่เอนไซม์ transposase มันจดจำและสามารถตัดได้นะครับ งั้น อย่างเคสนี้นะครับ transposon ตัวนี้เนี่ย ครับเกิด transcription translation สร้าง transposase ออกมา แล้วก็ตัดตัวมันนะครับ ตัดแล้วก็ ย้ายตำแหน่งนะครับ ไปแทรกอยู่ที่อื่นในจีโนมนะครับอย่างนี้ transposon นี้ก็จะมีจำนวน copy เท่าเดิมแต่เปลี่ยนตำแหน่งนะครับ นี่อีกอันหนึ่งคือ อีกอันหนึ่งนะครับก็คือ retrotransposon นะครับ retrotransposon เนี่ยจะต่างจาก transposon ธรรมดาตรงที่ว่า มันจะสร้าง mRNA ออกมาก่อน นะครับ แล้ว mRNA เนี่ยจะถูก convert ให้กลายเป็น cDNA นะครับด้วยเอนไซม์ reverse transcriptase นะครับ cDNA ก็คือ complementary DNA นะครับ ก็คือ DNA ที่สร้างโดยใช้ RNA เป็น template ตรงนี้นะครับ แล้วก็สร้างเส้นใหม่ขึ้นมาอีกนะครับ ให้กลายเป็น double strand แล้วมันไปแทรกที่ใหม่ครับ ดังนั้นจำนวน copy มันจะเพิ่มขึ้น นะครับ retrotransposon ตรงนี้มีความสำคัญตรงที่มันทำให้ genome size นะของสิ่งมีชีวิตเนี่ยใหญ่ขึ้นนะครับ ถ้าไปดูจีโนมเนี่ยจะเจอพวก retrotransposon เป็น copy ซ้ำๆเยอะขึ้นนะครับ น่าจะเป็นผลจากเหตุการณ์เนี้ยในอดีต นะครับไม่นั้นจีโนมจะมีขนาดใหญ่ขึ้นได้นะครับ อันนี้บังไหม โอเคครับ นี่ครับ นี้ transposon มีผลอย่างไรกับเราบ้างนะครับ มีนะมันสามารถทำให้เกิดโรคได้นะครับ เกิดโรคยังไงก็นึกภาพว่าถ้ามันย้ายตำแหน่งไปแทรกในยีน ที่ควรจะทำงานนะครับ ยีนนั้นก็จะมีความผิดปกติถูกไหม อย่างเช่นในรูปนี้ ABC product อะไรเนี่ย ถ้ามันเจอทาง transposon ไปแทรกนะทำงานก็ได้ไม่เหมือนเดิมนะครับ เกิดโรคเกิดอะไรตามมา